หลังจากเมื่อวานนี้มีข่าวช็อกโลกนะครับเมื่อศาลการค้าระหว่างประเทศมีการตัดสินครับซึ่งถือเป็นลักษณะของคล้ายๆกับศาลชั้นต้นยังอุทธรณ์ยังอาจจะไปถึงศาลสูงได้แต่ศาลนี้มีการตัดสินออกมาก่อนครับให้เรื่องของการตั้งกำแพงภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยการอ้างอิงกฎหมายฉบับหนึ่งเนี่ยนะครับไม่สามารถใช้อำนาจตามกฎหมายฉบับนั้นได้นะครับก็คือ ไอ อี อี พี เอ กฎหมายดังกล่าวเป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตกฎหมายฉบับนี้ก็เลยเท่ากับว่า กำแพงภาษีต่างๆที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะภาพนี้ที่ย้อนกลับไปวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาคือยกเลิกไปหมดเหมือนเป็นโมฆะไปหมดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาในการผ่อนผันเก้าสิบวันก็หายไปหมดกำแพงภาษีขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปหมดนะครับเหลือเพียงแค่ กำแพงภาษีที่มาจากกฎหมายฉบับอื่นที่เก็บเรื่องของเหล็กอลูมิเนียมแล้วก็รถยนต์ที่นำเข้ามาในสหรัฐ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเนี่ยยังคงอยู่แต่กำแพงภาษีที่ประเทศต่างๆทยอยเจรจากันไปไทยเรารอเจรจาอยู่เนี่ยฮะเมื่อวานนี้ศาลชั้นต้น ศาลการค้าระหว่างประเทศมีการให้เรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นโมฆะไปแต่รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่านผู้ชมไม่ยอมฮะทันทีเลยภายในไม่กี่นาทีหลังจากคำตัดสินของศาลออกมามีการยื่นอุทธรณ์ แล้วเช้าวันนี้คนไทยทั้งประเทศตื่นมาคนทั่วโลกก็ต้องช็อกต้องตกใจอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับ เมื่อศาลอุทธรณ์ มีคำสั่งให้กำแพงภาษีที่เมื่อวานนี้ศาลการค้าระหว่างประเทศเพิ่งจะบอกว่าให้ระงับไปเนี่ยกลับมาแล้วฮะตอนนี้กำแพงภาษีสหรัฐกลับมาเหมือนเดิม ช่วงผ่อนผัน เก้าสิบ วันจนถึง สอง กรกฎาคมขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหมือนเดิมสหรัฐที่ไปคุยกับจีนผ่อนผันเหมือนกัน เก้าสิบ วันแล้วก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บกับจีนก็ยังเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะวันหนึ่งเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นนะฮะตลาดเงินต่างๆเรียกได้ว่าผันผวนเมื่อวานนี้ตอนแรกดีดบวกฮะดีดบวกหลังจากที่เอาละดูเหมือนว่ากำแพงภาษีโดนระงับไปชั่วคราวแต่ตลาดเองก็ยังรู้สึกหวั่นๆอยู่ว่ามันยังไม่ถึงที่สุดยังไม่ถึงศาลสูงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้และเนี่ยแหละฮะมาวันนี้ภายในเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้กำแพงภาษีกลับมาแล้วแต่ศาลอุทธรณ์ท่านผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้ยังไม่ทันได้ตัดสินนะครับ คือรัฐบาลสหรัฐมีการสู้คดีกันต่อนะครับกับทางฝั่งผู้ฟ้องผู้ฟ้องเนี่ยเป็นสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจขนาดเล็กที่เขารวมกลุ่มกันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวแทนของ สิบสอง รัฐที่เป็นรัฐที่ตอนนี้ผู้ว่าการรัฐมาจากพรรคเดโมแครตนะครับเขาก็สู้กันต่อในศาลอุทธรณ์แล้วระหว่างนี้ศาลอุทธรณ์คือก็คล้ายๆกับกระบวนการของไทยต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาไต่สวนเรื่องของพยานหลักฐานแล้วก็รอเรียกฝั่งรัฐบาลสหรัฐมารอเรียกฝั่งผู้ฟ้องมาแต่ในระหว่างนี้ ให้มีการเอากำแพงภาษีกลับมาตามปกติไปก่อนท่านผู้ชมครับและดีไม่ดีอาจจะไปถึงศาลสูงก็ได้เรามาดูกันหน่อยว่าปฏิกิริยาครับท่านผู้ชมปฏิกิริยาของคนในทำเนียบขาวเนี่ยออกมาบอกว่ายังไงกันบ้างมาดูคนนี้ครับทางด้านของปีเตอร์นาวาโรครับที่ปรึกษาเศรษฐกิจด้านการค้าของทรัมป์บอกว่าทำเนียบขาวเนี่ยพร้อมที่จะยื่นฎีกาต่อศาลสูงหรือว่า Supreme Court หากจำเป็นและมาตรการภาษียังคงเดินหน้าต่อไปอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันกับคนนี้ครับทางด้านของแคโรไลน์เลวิตโฆษกทำเนียบขาวบอกว่ารัฐบาลมั่นใจจะชนะคดีถ้าสู้ไปจนถึงศาลสูงซึ่งจริงๆตอนแรกรัฐบาลทรัมป์เนี่ยเตรียมจะยื่นศาลสูงวันนี้เลยนะฮะแล้วก็โจมตีด้วยเรื่องของผู้พิพากษาที่ตัดสินในศาลการค้าระหว่างประเทศเมื่อวานนี้บอกว่าทำตัวไม่ต่างจากเหมือนศาลนอกแถวก่อนหน้านี้รัฐบาลทรัมป์ก็วิจารณ์เหมือนกันว่าเหมือนกับเอาอำนาจตุลาการเนี่ยมาจำกัดการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารนะครับในขณะที่ที่ปรึกษาเศรษฐกิจของทรัมป์อย่างเควินแฮสเซตครับบอกว่านี่เป็นชัยชนะครั้งใหญ่ครับที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยมีการให้กำแพงภาษีกลับมาและทีมการค้าของทรัมป์ยังเดินหน้าเจรจากับประเทศต่างๆต่อไปอย่างทางด้านของรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะฮะสกอตต์แบสเซนต์เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวว่าจริงๆวันนี้เนี่ยก็มีแผนนะครับที่จะต้องเจรจากับประเทศต่างๆอยู่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ยังนัดคุยอยู่นะครับที่ผ่านมามีแค่อังกฤษประเทศเดียวที่พอที่จะมีข้อตกลงแถลงกันได้เบื้องต้นแต่ประเทศอื่นๆยังคุยกันไม่เสร็จเลยและเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างก็เดินหน้าต่อไปอย่างที่เมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปถามนายกของไทยคุณแพทองธารหรือว่าในต่างประเทศเองก็ตามนักข่าวก็ไปถามผู้นำประเทศต่างๆเลยครับมีปฏิกิริยายังไงกับการตัดสินของศาลในสหรัฐปรากฏว่า แต่ละคนก็สงวนท่าทีอย่างของไทยเองก็บอกเหมือนกันมันเป็นเรื่องภายในสหรัฐและมันก็เป็นเรื่องระบบภายในสหรัฐจริงๆที่อย่างเมื่อวานนี้ศาลตอนแรกระงับไปตอนนี้เรื่องของกำแพงภาษีกลับมาและถ้าเกิดศาลอุทธรณ์ตัดสินเรายังไม่รู้นะฮะว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยจะตัดสินออกมาว่าอย่างไรว่าเป็นการใช้อำนาจเกินกว่ากฎหมายกำหนดไหมเพราะอันนี้เป็นเหมือนระหว่างนี้ระหว่างไต่สวนให้ภาษีเนี่ยกลับมาก่อนแต่ทางรัฐบาลบอกว่าไม่เป็นไรต่อให้สู้ไปถึงศาลสูงแล้วแพ้คดีขึ้นมาก็จะใช้อำนาจผ่านกฎหมายฉบับอื่นๆฮะ จะยังคงใช้อำนาจผ่านกฎหมายฉบับอื่นๆในการที่จะเอากำแพงภาษีกลับมาอีกครั้งแต่มันอาจจะไม่ง่ายเหมือนกับการใช้กฎหมายฉบับนี้คือ ไอ อี อี พี เอ International Economic Emergency Powers Act ซึ่งเป็นกฎหมายที่ที่ผ่านมาประธานาธิบดีคนอื่นถามว่าเคยใช้ไหมท่านผู้ชมเคยใช้นะครับแทบจะหลายๆคนในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเคยใช้เพราะเป็นกฎหมายย้อนไปตั้งแต่จิมมี่คาร์เตอร์นะครับแต่ เขามักจะใช้กฎหมายฉบับนี้ในการออกมาตรการคว่ำบาตรหรืออายัดทรัพย์ประเทศที่เป็นภัยคุกคามกับสหรัฐไม่เคยเอากฎหมายฉบับนี้มาใช้ในการเก็บภาษีทั่วโลกแล้วจริงๆกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรเพราะว่ากฎหมายก่อนหน้านั้นสมัยอดีตประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน เขาเคยมีแนวคิดเก็บภาษีทั่วโลกเหมือนกัน สิบเปอร์เซ็นต์ สภาคองเกรสเนี่ยก็เลยไม่ยอมผลักดันในสมัยต่อมาออกเป็นกฎหมายฉบับนี้นะครับหวังว่าจะจำกัดอำนาจผู้นำประเทศจำกัดอำนาจประธานาธิบดีมากขึ้นและทรัมป์ก็อ้างกฎหมายฉบับนี้ ไอ อี อี พี เอ เนี่ยนะฮะเอามาอ้างในการตั้งกำแพงภาษีตอนนี้ก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันและสู้กันฟ้องกันอยู่ในศาลในขณะนี้ท่านผู้ชมครับและจริงๆเมื่อวานนี้นอกจากเรื่องของศาลอุทธรณ์แล้วเนี่ยจริงๆมีศาลลักษณะเหมือนศาลชั้นต้นอีกศาลหนึ่งด้วยนะฮะที่ก็ตัดสินว่าทรัมป์ใช้อำนาจเกินกว่าขอบเขตที่กฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านผู้ชมเราพูดอะไรมากไม่ได้เลยฮะบอกได้คำเดียวแค่ว่า wait and see เท่านั้น เรียกได้ว่าเป็น wait and see เท่านั้นต้องจับตาต้องเฝ้ารอต่อไปนะฮะว่าแล้วการต่อสู้นะฮะของศาลเนี่ย จะไปทางไหนต่อการต่อสู้ของศาลจะไปทางไหนต่อเพราะว่าตอนนี้ศาลอุทธรณ์อยู่และต่อไปเป็นศาลสูงศาลสูงเดี๋ยวฉายภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันสักนิดหนึ่งคือคณะตุลาการนะครับผู้พิพากษาของศาลสูงเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าท่านนะครับและถ้าเกิดเสียงข้างมากออกไปทางไหนแน่นอนฝั่งนั้นก็ชนะใช่ไหมครับแล้วเขาจะดูว่า ฝ่ายผู้พิพากษาที่เป็นอนุรักษ์นิยมมีกี่คนฝ่ายผู้พิพากษาที่เป็นเสรีนิยมมีกี่คนทรัมป์มาจากพรรครีพับลิกันก็จะเป็นแนวอนุรักษ์นิยมนะครับปัจจุบันนี้มีผู้พิพากษาที่เป็นสายอนุรักษ์นิยมอยู่หกท่านนะครับแต่แต่ละท่านก็จะมีเหมือนขวาไกลหน่อยหรือค่อนข้างมาทางกลางๆหน่อยก็แล้วแต่แต่ละท่านไปในขณะที่ทางด้านของผู้พิพากษาที่เป็นสายเสรีนิยมเนี่ยก็จะมีอยู่สามท่าน ดูแนวโน้มแล้วถ้าไปถึงศาลสูงดีไม่ดีทรัมป์อาจจะชนะคดีก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นประเทศต่างๆก็ตุ้มๆต่อมๆระหว่างนี้ก็ยังคงต้องเดินหน้าเจรจาต่อไปแต่แต่ละประเทศก็คงจะมีคำถามและก็คงจะต้องเตรียมพร้อมเอาไว้เสมอว่าที่เราคุยกันอยู่วันดีคืนดีศาลอาจจะตัดสินไม่มีภาษีแล้วก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังคงต้องอัปเดตกันทุกวันครับ